สวัสดีครับท่านผู้ชม วิถีผู้เฒ่า Family มาอยู่ที่บ้านโคกยาว อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารครับ ภูเขาทางหน้านี่เพิ่นฮ้องว่าภูไก่เคียพี่น้องครับ อยู่ในเทือกเขาภูพานนั่นแหละครับ นี่แหละครับที่อดีตก็เคยเป็นที่ตั้งของทัพใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะครับ ก็อยู่ภูเขานี่ล่ะ ถนนตรงนี้ก็จะไปอ่างเก็บน้ำครับพี่น้องครับ ซึ่งอ่างเก็บน้ำนี่ก็เป็นอ่างเก็บน้ำตามโครงการพระราชดำรินะครับ จะพาพี่น้องไปชม วิถีผู้เฒ่าก็บ่เคยไป แต่สองข้างทางที่จะไปอ่างเก็บน้ำนี่ก็เต็มไปด้วยทั้งสวนมันและก็สวนยาง ในอดีตนั่นก็เป็นป่าไม้ดงดิบแหละครับ แต่ปัจจุบันนี่ก็เป็นที่ทำกินของประชาชน สังเกตเบิ่งก็จะไปเห็นกระต๊อบ แล้วก็สวนยาง สองข้างทางนี่ก็เต็มไปด้วยหญ้า แล้วก็ต้นไม้นานาพันธุ์ ทั้งไม้ธรรมชาติ ส่วนใหญ่จะเป็นต้นไม้ธรรมชาตินะครับ นอกนั้นจะเป็นหญ้า นี่ที่เห็นอยู่เขียวๆ ใกล้ๆ ข้างถนนนี่จะเป็นหญ้า ถ้าบ่มีสวนมันก็ได้ครับ ว่าง่ายๆ ก็คือเป็นพื้นที่ป่าไม้นะครับ ในพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ป่าสงวน แต่ว่าประชาชนก็มาถากถางทำกิน เนื่องจากว่าในอดีตมีการสัมปทานป่าไม้ โค่นต้นไม้ใหญ่ไปกันเบิด เฒ่าแก่เจ้าสัวโรงเลื่อย ก็มาตัดเอาไม้ไป ประชาชนก็เลยมาถากถางเพื่อทำไร่ทำสวน แต่ปัจจุบันนี่ก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็พยายามจะเอาคืน ก็แล้วแต่นโยบายของรัฐบาลจั่งใดก็พี่น้องประชาชนก็แก้ไขเอาเอง เพราะว่าพี่น้องประชาชนก็ได้ทำมาหากินแล้วนี่ปลูกมันสำปะหลังครับนี่ทั้งสองข้างทางเลยครับ ถนนลาดยางที่จะไปอ่างเก็บน้ำนี่ก็บ่มีไผมาดูแลนะครับ ต้นไม้หญ้านะครับบ่แม่นต้นไม้ใหญ่ดอก พวกหญ้านี่ก็ลามเข้ามาจนจะถึงกลางถนนแล้ว อีกต่อไปก็จะเป็นเชื้อเพลิงแล้วนี่หน้าแล้งก็เป็นเชื้อเพลิงเฮ็ดให้ไฟไหม้ป่าได้แล้วนี่เพราะว่าถนนนี่ก็คงจะเป็นถนนที่กรมชลประทานล่ะครับที่เฮ็ดไว้นี่คงบ่แม่นถนนชนบทเนี่ยบางทีชาวบ้านเพิ่นก็ถางหญ้าออกข้างทางนะครับเพราะว่าหญ้ามันลามเข้ามาต้นไม้ธรรมชาติก็ยังมีหลายอยู่ครับเป็นป่าก็ยังมีหลายอยู่เป็นสวนมันสำปะหลังแล้วก็สวนยางทั้งนั้นนะครับตรงนี้ล่ะคือมีน้ำเนี่ยเนาะแต่ก็เป็นป่าหญ้ามีแต่หญ้าพี่น้องครับบ่ได้มีไผมาทำกินนี่ตรงนี้เป็นสวนยางปลูกใหม่ก็มีนี่เป็นต้นไม้ตามธรรมชาติครับเพราะว่าตรงนี้มีโขดหินมีแต่โขดหินนี่ก็เลยบ่มีผู้มาทำกิน เป็นป่าล่ะครับ ที่ป่าธรรมชาติ สองข้างทางนี่เป็นป่าธรรมชาติครับ อ้าว มาถึงแล้วครับ ถึงอ่างเก็บน้ำแล้วครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราจะค่อยลงไป ว่าจะไปได้แค่ไหน โอ้ มีเส้นทางท่องเที่ยวขี่จักรยานในนี่นะ นี่ครับ อ่างเก็บน้ำนะครับ ค่อยๆ ช้าๆ พี่น้องบ้านโคกยาวก็ได้น้ำจากอ่างเก็บน้ำนี่แหละครับ อ่างเก็บน้ำก็บ่ใหญ่ปานใดดอกครับ เท่าที่เห็นมา ก็ใหญ่กว่านี้เนาะ อ่างห้วยคันแทก็รู้สึกจะกว้างกว่านี้ อ่างเก็บน้ำห้วยคันแทที่ตำบลคำชะอี อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยแคน อยู่ตำบลหนองแคน บ้านโคกยาว ตำบลหนองแคน อยู่บนเทือกเขาภูพานนะครับ รอยต่อคงจะเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอดงหลวงกับอำเภอคำชะอี เพราะว่าพี่น้องทั้งตำบลโพนงามเพิ่นก็ขึ้นมาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่แถวนี้แหละครับ เอาไปให้สุดก็เลยว่ามีทางไปก็ได้ อาจจะมีทางลงทางไปตำบลโพนงามเลยก็ได้นี่ บ่กว้างนะครับ แต่อาจจะยาว ยาวไปทางทิศตะวันตกนะมั้งนี่เนาะ หรือไปทางทิศใต้บ่เนาะ เข้ามาป่านี่ก็จะบ่มีเข็มทิศนี่ก็งงๆ คือกันพี่น้องครับ ทีนี้ก็จะเข้าป่าได้ครับ บัดนี้ เบิ่งดูมีทางใดไปได้บ่ ทางใดทางแปนแล้วไปทางนั้น ถ้าบ่มีทางแปนแล้วกลับ อ๋อ นี่มีรถจอดอยู่นะ เราไปถามเพิ่นเบิ่งดู เฮาสิลงทางบ้านโพนงาม เฮาสิไปทางใดนี่ เพิ่นมาตกปลามาน่ะ รถจอดอยู่นั่น ทางนี้เด้ ไปทางใด ไปทางตันกันบ่ คันซั้นเฮากลับรถนี้ กลับรถแล้วก็กลับทางเก่านะครับ ข้างหน้านี่เป็นภูเขานะครับ นี่ที่เป็นต้นไม้นี่ เป็นภูเขาทั้งนั้นล่ะครับ อ้าว กลับได้ตรงใดก็กลับเลย อ้าว โยกเอา มื้อนี้พาพี่น้องมาชมภูเขาและก็ป่าไม้ รวมทั้งอ่างเก็บน้ำนะครับ มาถึงอ่างเก็บน้ำนี่ก็สุดทางพี่น้องครับ บ่มีทางไป ก็ย้อนกลับทางเก่า อ่างเก็บน้ำนี่ก็อยู่ระหว่างภูเขาทั้งสองด้านนะครับ หรือว่าจะฮ้องเป็นในหุบเขา สันเขื่อนหรือว่าสันอ่างเก็บน้ำนี่ก็บ่ได้เป็นลาดยางนะครับ เป็นถนนลูกรังนี่ครับ ยังแดงอยู่เลยนี่ แต่ว่าทางมาน่ะเป็นลาดยางอยู่ช่วงหนึ่ง บ่ถึง 1 กิโลเมตรครับ โอ้ ปลาคือสิหลายเนาะ นะ ทีนี้ก็มองบ่เห็นอ่างเก็บน้ำแล้วล่ะครับทีนี้ ดูเส้นทางกลับนะครับ โน่นล่ะครับ ภูเขาก็ได้ เป็นภูไก่เคียที่เพิ่นฮ้อง ชาวบ้านเพิ่นฮ้องว่าภูไก่เคียนะครับ สันอ่างนี่ก็บ่สูงปานใดดอกครับ เมื่อกี้เข้ามาเมื่อกี้ลืมอ่านป้ายแล้วนะ เนี่ย คลองส่งน้ำนี่เพิ่นก็บ่ได้ เพราะอันนี้เป็นที่น้ำล้นไปเนาะ ซ่าๆ ซ่าๆ นี่แหละครับ ป้าย แต่ว่าเห็นบ่ชัดเจนครับ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยแคน เอาไปต่อไปนี่ สูงบ่ถึง 20 เมตรนะครับ บ่ส่ำอ่างเก็บน้ำห้วยคันแทบ้านคำชะอี ที่วิถีผู้เฒ่าพาพี่น้องไปชมนะครับ นี่แหละครับ แหวกป่าไม้ แหวกหญ้า แหวกป่าเข้ามา นี่หน่อไม้ไร่ก็มีอยู่นี่ แถวนี้ก็ได้ เดี๋ยวโอกาสหน้ามาหา รู้จักพื้นที่แล้วบัดนี้ เนื่องจากวิถีผู้เฒ่าก็ไม่เคยมาทั้งครอบครัวละครับ เพิ่งจะเคยมาครั้งนี้ละ ที่จริงนะตั้งใจมานานแล้วนะครับ อยากจะมาดูภูเขานี่ ตรงนี้ยังเป็นโขดหินภูเขาอยู่ครับ ลงไปนี่ก็จะเป็นที่ไร่ที่สวนของชาวบ้านแล้ว แล้วก็มาจับจองเอาเป็นที่ทำกินละ บางที่ก็เป็นป่าหญ้ารกร้างซื่อๆ ป่าหน่อไม้ไร่นี่เด้นี่ โอ้ มาทางนี้ก็มีอยู่นี่ แต่ว่าถ้าจะมาหาหน่อไม้ไร่ก็มาสวนประจักษ์ก็ได้เนาะ เพิ่นบอกอยู่ คุณประจักษ์ คนหาญ คนบ้านแค่ล่ะครับ แต่ว่าขึ้นมาอยู่บนภูห้วยแคน สมัยก่อนเพิ่นฮ้องว่าภูห้วยแคน แล้วนี่มีหมู่บ้านหลายหลังคา 100 กว่าหลังคาละ เพิ่นเลยว่าเรียกว่าบ้านโคกยาว อ้าว เจ้าหมาน้อยจ่อยๆ นะ มาพื้นที่สวนมันล่ะครับ ทีนี้ เนี่ย รถเพิ่นก็มาสวนเพิ่นอยู่นะครับ เป็นรถรับส่งนักเรียนเพิ่นนี่ รถสองแถวรับส่งนักเรียนนี่ แต่มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ มีแต่หญ้าพี่น้องเอ้ย หญ้าลามเข้ามาจนกลางถนนแล้ว จะถึงเส้นแบ่งกลางถนนละ จะถ่ายภูเขาก็เห็นแต่หญ้า อันนี้ก็สวนยางครับ สวนยางกับหญ้า นี่ก็เป็นมันสำปะหลังนะครับ ด้านนี้ นี่ต้นแดงมันก็ยังเอาไว้อยู่ นี่ก็เป็นกระต๊อบอยู่ในสวน จะเรียกว่าเถียงนาก็บ่ได้ ยังหวังนั่น <laughs> เพราะว่าบ่แม่นนา เป็นกระต๊อบในสวน ตรงนี้อยู่บนภูเขานะครับ ต้นไม้ธรรมชาติก็ยังมีหลายอยู่ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้หรือว่ากรมป่าไม้ มีปัญญาเอาคืนบ่เท่านั้นแหละ ที่มาปลูกต้นไม้ถิ่มไว้ เดี๋ยวหน้าแล้งไฟก็ไหม้คือเก่า นี่ก็แม่นไร่มันสำปะหลังนะครับ มีแต่ภูเขาล่ะครับ ที่เห็นข้างหน้านี่ก็เป็นภูเขานะครับ เห็นเป็นต้นไม้นะครับ นี่ครับ ภูเขาทั้งนั้น นี่ก็อยู่บนภูเขาแล้ว ก็ยังมองเห็นภูเขาอีกอยู่ นี่แหละครับ มันสำปะหลังทั้งนั้นแหละนี่ ตรงใดมันเตียน พี่น้องประชาชนมันก็มาทำมาหากินล่ะครับ มาเฮ็ดนาเฮ็ดสวน ขุดสระขุดบ่อไว้ก็มี จะพ้นถนนลาดยางแล้วครับ ทีนี้ก็จะเข้าป่าสวนยางแล้ว เพราะฉะนั้นคลิปนี้ วิถีผู้เฒ่า ขอบคุณท่านผู้ชม ขอบคุณท่านผู้ติดตามทุกท่านครับ สวัสดีครับ